สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ เกม football นัดอุ่นเครื่องนะครับบิ๊กแมตช์จบไปสดๆร้อนๆครับเรอัลมาดริดกับ AC มิลานครับสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในบอลยุโรปครับ คุ้มค่าสุดๆก็เป็นคนดูแหละครับ หลังจากเห็นสกอร์หลังจากชมการแข่งขันในเกมดังกล่าวครับ เอซีมิลานออกนำทางด้านเรอัลมาดริดไปก่อนนะครับในครึ่งเวลาแรก2-0โหเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับครึ่งแรกของเรอัลมาดริดทำไมเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าพอจบ 90 นาทีเรอัลมาดริดเอาชนะ AC มิลานไปได้ด้วยสกอร์3-2แหมต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับมันมากๆครับ11ตัวจริงนะครับเอาไปดูฝั่งของทางด้าน AC มิลานก่อนครับก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับสปอร์ติเอโลนะครับกองหลังมีฟลอเรนซี่โทมาริซิมิกแล้วก็ทางด้านคาราเบรียครับกองกลางมีรูเบน ลอฟตัสชีกนะครับครูนิกแล้วก็ทางด้านโพเบกาด้านหน้าครับคริสเตียนพูลิซิกลงนะครับเมสเซียสลงแล้วก็ทางด้านโคลัมโบ11ตัวจริงของเรอัลมาดริดครับลูนินลูคัสบาสเกสมิลิเตานาโชเมนดี้ตรงกลางก็มีโทนี่โครสนะครับเฟเดริโกบัลบาเด คามาวิงกาจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็แนวรุก2คนประกอบไปด้วยทางด้านบราฮิมดีอาสกับทางด้านโคเซลูเกมนี้เรอัลมาดริดมานี่ในระบบจะว่าไปแล้วก็คือ 4-4-2 Diamond นะครับแล้วก็ดันจูดเบลลิงแฮมเนี่ยขึ้นมาเป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ยืนอยู่ข้างหลังทางด้านบราฮิมดีอาสกับโคเซลูครับปรากฏว่าครึ่งแรกไม่ work ครับแผนนี้แหมโดนไป 2-0 ครึ่งหลังคาร์โลอันเชลติเปลี่ยนเลยครับส่งทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์นี่ลงมาเล่นแทนโคเซลูนะครับโรดิโก้มาเล่นแทนทางด้านบราฮิมดีอาสลูก้าโมดริชแทนคามาวิงกาชูเอเมนี่แทนโทนี่โครสครับ กาเซียดีแทนเมนดี้ครับดาบิดอาราบาแทนนาโช ลูดิเกอร์แทนมิลิเตาเดนนี่คาบาคาวแทนทางด้านลูคัสบาสเคสนะครับแล้วก็นิโคลัสพาสมาติเนสแทนจูดเบลลิงแฮมก็เรียกว่าแทบจะตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับปรากฏว่าพอเปลี่ยนแผนเท่านั้นแหละครับฟอร์มของทางด้านเรอัลมาดริดนี่ดีขึ้นทันที ได้2ประตูนะครับจากทางด้านเฟเดริโกบาบาเดนาทีที่57กับ59นาทีที่57นี่ลูกยิงตีไข่แตกต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูของเอซีมิลานนะครับจริงๆแล้วก็ยิงนอกกรอบเขตโทษบอลไม่ได้แรงอะไรหรอกครับแต่ว่าแหมซองแตกก็อย่างนั้นนะครับส่วนลูกที่2ครับเป็นความผิดพลาดของกองหลังของเอซีมิลานเองนะครับจ่ายบอลพลาดหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองแล้วก็เฟเดริโกบัลบาเด้ครับก็เป็นคนจัดการส่องนอกกรอบเขตโทษแหมเรียกว่ายิงนอกกรอบ2ลูกซ้อนๆนะครับสำหรับนักเตะมิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยนี่มีข่าวกับทางด้านเชลซีอีกแล้วนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเชลซีดีต้องการอยากจะได้ทางด้านเฟเดริโกบัลบาเด้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนลูกที่3ครับปิดท้ายจากทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์ครับนาทีที่ 14 จบเกมทางด้านเรอัลมาดริดนี่เอาชนะไปได้ 3 ประตูต่อ 2 ลูกที่ 3 นี่ก็เป็นจังหวะโต้กลับนะครับ จริงๆแล้วโอ้โหลูก้าโมดริชครับ วางบอลยาวครับจากหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองนี่คือทางฝั่งเอซีมิลานนี่กำลังบุกมาเพลินๆครับ ตัดบอลได้ลูก้าโมดริชมองแป๊บเดียวครับ โอเคเห็นแล้ววินนี่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับตักบอลข้ามไปเลยครับ แล้ววินิซิอุสจูเนียร์ก็อาศัยความเร็วนะครับ เบียดเอาชนะกองหลังของเอซีมิลานก่อนที่จะไปล่อเป้าในกรอบเขตโทษนะครับ ยิงผ่านผู้รักษาประตูของมิลานเข้าไปครับ กลายเป็นประตูชัย เกมนี้ Man of the Match จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากทางด้านเฟเดริโก บัลบาเด้นี่แหละครับ แล้วจูดเบลลิงแฮมเป็นยังไงบ้างครับ เกมแรกกับทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยครึ่งแรกมาจากทางด้านมาดริดเอ็กซ์ตร้านะครับ สัมผัสบอลทั้งหมด 49 ครั้งครับ ผ่านบอล complete 36 ครั้ง long pass นี่ 3 ครั้ง complete ไป 2 ครั้งนะครับ สร้างสรรค์โอกาสอีก 2 ครั้งครับ เลี้ยงบอลหลอกล่อประสบความสำเร็จ 4 ครั้งจาก 5 ครั้งครับ แล้วก็ดวลเอาชนะคู่แข่งฝั่งตรงกันข้าม 4 ครั้งจากทั้งหมด 6 ครั้งอ่ะก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับ เกมแรกของจูดเบลลิงแฮมกับทางด้านเรอัลมาดริด เกมนี้มาดริดครองบอล 59% เอซีมิลานครองบอล 41%ครับ โอกาสยิงตรงกรอบนี่เป็นทางด้านเอซีมิลานนะครับที่มีโอกาสยิงตรงกรอบมากกว่า 8 ครั้งต่อ 7 ครั้ง เกมนี้เรอัลมาดริดไม่มีทางด้านอาร์ตากูเล่นะครับ นักเตะใหม่อีกหนึ่งคน มีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับดิอาริโออาร์ซิบอกว่าเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถที่จะลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ แฟนบอลเรอัลมาดริดไม่ต้องห่วงครับ เกมถัดไปครับที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันพุธตามเวลาในสหรัฐอเมริกานี่ยังไงก็คาดว่าจะได้ลงครับ ไปดูคอมเมนต์หลังเกมบ้างนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแฟนบอลคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าใครล่ะจะสามารถมาหยุดยั้งฟอร์มการเล่นของวีนี่ได้ ผมไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมมาดริดจำเป็นที่จะต้องไปเซ็นสัญญาคว้าตัว Mbappe อีกคนนึงนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องโทรหาลูก้าโมดริชแล้วนะครับ แล้วก็บอกเขาว่า please don't retire อย่าเลิกเล่นเลย อีกคนนะครับก็บอกว่าพวกเรานี่ต้องการจะได้ 3 ประสานในแนวรุกนะ ก็คือทั้งวินนี่ทั้งโรดิโก้รวมถึง Mbappe ด้วย เพื่อที่จะสามารถไปสู้กับทีมอื่นๆได้ และทีมมันก็จะ complete โอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ friendly match แต่ว่ามันก็เป็นชัยชนะที่ดีสำหรับพวกเด็กๆ อีกคนหนึ่งก็ยกย่องลูก้าโมดริชนะครับ บอกว่าลูก้าโมดริชเนี่ยเป็นนักเตะมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลครับ แม้แต่คู่แข่งนี่ก็ยังเห็นด้วยเลยครับ อีกคนก็บอกนะครับว่ามาแล้วนะครับ7-Eleven คนใหม่นะครับ คู่ใหม่ของทางด้านเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้หมายเลข 7 ที่สร้างความเรียกว่าสะพรึงกลัวให้กับทั่วทั้งโลกก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับของเรอัลมาดริดและก็เบอร์ 11 ครับก็คือทางด้านแกเร็ธเบล ตอนนี้เรอัลมาดริดมี7-Eleven คนใหม่แล้วนะครับ ก็คือวินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้ครับก็จะเข้ามาแทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดกับทางด้านแกเร็ธเบล แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลของเรอัลมาดริดเห็นครับก็คือว่าโอ้เห็นฟอร์มของทางด้านโคเซลูศูนย์หน้าคนใหม่ น่าจะไม่ไหวอะครับยังไงเรอัลมาดริดก็ต้องไปหานักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งคน ไม่สามารถที่จะไปฝากความหวังไว้ได้กับทางด้านโคเซลูนะครับเกมนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมแรกครับแต่ว่าผลงานก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ครับยังไม่สามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับทางด้านแฟนบอลได้ ทีนี้ผู้สื่อข่าวดีก็ได้มีโอกาสไปถามทางด้านฟลอเรนติโนเปเรสนะครับเรื่องของ Mbappe แหมเจอเปเรสก็ต้องถามเรื่อง Mbappe สิครับถึงจะถูก ก่อนหน้านี้เขาเคยออกบอกนะครับว่ายังครับเขายังไม่เซ็นสัญญากับทางด้าน Mbappe ครับก็คาดกันว่าน่าจะเป็นในซัมเมอร์หน้าครับแต่ว่าตอนนี้รอบนี้นี่เขาบอกนะครับว่า I am always calm คือผมค่อนข้างจะสงบอยู่นะ เปเรสยังเก็บอาการอยู่นะครับคือเรอัลมาดริดไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับรอให้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงกับ Mbappe เขาเคลียร์กันเองก่อนครับว่าสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไง31 กรกฎาคมนะครับนั่นคือ deadline แล้วนะครับที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงยื่นให้กับทางด้าน Mbappe แล้วหลังจากนั้นนะครับก็คาดว่าจะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ครับไม่ว่าจะมาจากสโมสรไหนก็ตามครับตอนนี้ทุกสโมสรเตรียมหมดแล้วนะครับในการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสแซงต์แชร์แมงเงื่อนไขของเขานะครับก็คือว่าเขาพร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงที่สุดในการขอซื้อตัว Mbappe แต่ปัญหาคืออย่างเหมือนเดิมครับมันไม่ได้อยู่ที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับมันอยู่ที่ Mbappe จะตอบรับด้วยหรือเปล่าครับ โอเคทีนี้กลับมาเรื่องของทางด้านเฟเดริโก บัลบาเด้นะครับมีรายงานข่าวจากทางด้านดีเฟนซ่าเซ็นทรัล เชลซีครับแหมหลังจากที่ปล่อยนักเตะในตำแหน่งกองกลางออกจากทีมไปหลายคนนะครับในซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้โควาซิชเมสันเมาส์รูเบนลอฟตัสชีกตอนนี้พวกเขาต้องการที่อยากจะได้ตัวเฟเดริโก บัลบาเด้เพิ่งจะยิง 2 เม็ดเป็น Man of the Match เกมล่าสุดแหมแต่ว่าเชลซียังคงต้องการอยากจะได้นักเตะมิดฟิลด์คนนี้แถมเตรียมที่จะมีการยื่นสถิติพรีเมียร์ลีกครับ113 ล้านปอนด์คว้าซูเปอร์สตาร์ชาวอุรุกวัยคนนี้เข้าสู่ทีม จริงๆแล้วนี่ทางด้านเชลซีก็มีข่าวอยากจะได้ตัวทางด้านไคเซโดนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถจะสรุปกันได้ไคเซโดนี่ก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ100 ล้านปอนด์นะครับที่ทางด้านไบรตันตั้งเอาไว้แต่ว่าโพเชติโน่ครับมีความหวังว่า งั้นก็น่าจะไปดึงทางด้าน เฟเดริโก บัลบาเด้เข้าสู่ทีมน่าจะดีกว่าครับ โดยพวกเขาเตรียมที่จะยื่นเงินสด100 ล้านนะครับบวกกับ add-on อีก13 ล้านก็จะเป็น113 ล้านปอนด์ครับในการที่จะดึงทางด้านเฟเดริโก บัลบาเด้มาอยู่ด้วย บัลบาเด้นี่ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดในปี 2016 นะครับมาจากเพเนโรด้วยราคาค่าตัวแค่ 4 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับนี่คว้าถ้วยรางวัลไปแล้วถึง9 trophy ด้านขวานี่เล่นได้หมดเห็นแล้วก็เห็นแล้วนะครับทั้งรับและก็รุกครับ คือถามว่าไม่แปลกใจหรอกนะครับ เรื่องที่ว่าเดี๋ยวก็มีข่าวนะครับ บางคนก็มาแซวอาจารย์นะครับแหมเยอะเหลือเกินอาจารย์ชูเอเมนี่บ้างล่ะเฟเดริโกบาลบาเด้บ้างล่ะก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าทุกทุกสโมสรนี่เขาก็มองอย่างนี้เขาบอกว่ากองกลางของเรอัลมาดริดมันเยอะนะครับ มันล้นแล้วอ่ะยังไงพวกเขาก็น่าจะขายนักเตะออกจากทีมสักหนึ่งคน แถมถ้าหากพวกเขาจะไปซื้อ Mbappe นะครับในซัมเมอร์นี้ก็ต้องหาเงินเข้าสู่ทีม เพราะว่าก็ใช้ไปแล้วนะครับ ระดับ100 ล้านกับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะครับ แล้วก็ลงทุนกับนักเตะคนอื่นอีก เพราะฉะนั้น คือนักเตะขาเข้ามันเยอะครับ มูลค่ามันเยอะมาก ยังไงก็ต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมครับ ก็มองมาครับว่างั้นน่าจะเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางนี่แหละ เพราะว่ากองกลางล้นแล้วจริงๆกองหลังก็เยอะเหมือนกันนะ แต่เขามองว่าโอเคชูเอเมนี่กับเฟเดริโกบาลบาเด้แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวนะครับเฟเดริโกบาลบาเด้นี่คือยังไงก็ไม่มีทางครับที่ทางด้านเรอัลมาดริดจะปล่อย ส่วนชูเอเมนี่นี่ยังมีความเป็นไปได้ซะมากกว่า เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ก็ไม่ค่อยจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่แล้ว และตอนนี้เรอัลมาดริดมีนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือทางด้านกาเซีย ทางด้านคามาวิงก้าไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้ว เขาก็สามารถจะมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เขาถนัดได้อย่างเต็มรูปแบบ โอกาสของชูเอเมนี่ก็ยิ่งจะลดน้อยถอยลงครับ และแถมนี่ ทางด้านอันเช่กับเปเรสนี่ความเห็นไม่ค่อยลงรอยกันด้วยนะในเคสของชูเอเมนี่ครับ คนนึงอยากขายอีกคนนึงไม่อยากขาย คือถ้าไม่อยากขายทั้งคู่นี่โอเคมันสอดคล้องกันก็ไม่ขายอ่ะ แต่นี่ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับ ยังคงมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันอยู่ ก็เลยมองครับว่าถ้าจะขายขึ้นมาจริงๆนี่น่าจะเป็นทางด้านชูเอมานี่มากกว่า ไม่ใช่ทางด้านเฟเดริโกบาบาเด้หรอกครับ เห็นฟอร์มของบาบาเด้อย่างนี้เนี่ย คือบาบาเด้ไปอยู่ทีมไหนรับประกันได้เลยครับว่าผู้จัดการทีมนั้นเจ้าของสโมสรทีมนั้นยังไงก็ไม่ขายครับ แถมหลังจากจบเกมนี่เฟเดริโกบาบาเด้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าคือผมพร้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางด้านอันเชลติบอกให้ผมทำถ้าหากเขาบอกให้ผมว่ายิง 10 หรือ 15 ประตู ผมก็จะทำสิ่งนั้นเพื่อผู้จัดการทีม แล้วถามว่าเอาบทสรุปเลยเนี่ย อาจารย์ว่า ควรขายไหมนะครับทูเอเชเมนี่เนี่ยโอเคเฟเดริโกบาบาเด้นี่ไม่ต้องขายละ คือถ้าหากสามารถหาทางออกได้นะครับ คือถ้าหากนักเตะ happy นะครับกับการที่จะต้องรับบทบาทเป็นนักเตะ rotation แล้วเรอัลมาดริดไม่จำเป็นที่จะต้องหาเงินเข้าสู่สโมสรอาจจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งในการที่จะไปรอซื้อ Mbappe ไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องขายครับชูเมนี่ก็ควรจะอยู่กับทีมต่อไป ทีมที่ใหญ่ๆเนี่ยก็จะต้องมีนักเตะตัวสำรองระดับสุดยอดนะครับในการที่จะ rotation เวลามีการสลับสับเปลี่ยนนี่ทีมจะต้องไม่ลดขนาดไม่ลดความแข็งแกร่งของตัวเองลงชูเมนี่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับโลกด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากเรอัลมาดริดกับชูเอเมนี่คุยกันได้ตกลงกันได้ต่างคนต่าง happy นะครับกับข้อเสนอไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ได้นะ ผมจะต้องขอออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคือผมเป็นตัวสำรองไม่ได้โอเคถ้ามันมีปัญหาน่ะอันนั้นน่ะคนต้องมาหาทางออกร่วมกัน แต่ว่าถ้าหากทั้งสองฝ่ายรับได้นะครับ ก็เก็บไว้อยู่ทีมต่อครับ ไม่ต้องขายนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะดันทุลังให้ขายอย่างเดียวไม่ใช่ครับ คือถ้าหากชูเอมินี่นี่ยอมนะครับอยู่กับเรอัลมาดริดต่อในฤดูกาลถัดไปเนี่ยนะครับปี 2024-2025 เขาก็จะมีโอกาสลงสนามเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยครับ เพราะว่าจนถึงตอนนั้นนี่ลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อยู่กับทีมต่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นี่อาจจะว่างลงพร้อมๆกัน 2 ตำแหน่งก็ได้ แล้วชูเอเมนี่ครับก็จะได้รับบทบาทดังกล่าวอย่างเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นอดทนรออีกสักปีนึง แล้วมันก็อาจจะถึงเวลาของเขาแบบ 100% ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ